พาพี่น้องเรามาชม กา สวยๆ ใส่ดินครับ เบิ่งครับช่องมนตราพาเพลิน มีโอกาสมาก็ถ่ายพี่น้องเราได้เบิ่ง ครับดินแข็งครับ ขอบคุณนะครับ ทีมงานมื้อนี้ก็มากันครบครับ เอ่อ บ่มีผู้ขาด ไปแน่นๆเต็มๆ อึดๆ พี่น้องเราได้เบิ่ง ชีวิตต้องสู้ครับ นั่งสบายสบาย ใส่แน่นกล่องไปเลย ร้อยสิบห้าครับ ใส่เพียงเทป เพียงถ่ายดินเทปอะครับ เกียร์ของล็อก นี่โสม อึด วิ่งได้สบายสบายครับ ถ่ายพี่น้องเราได้เบิ่งขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ ช่องมนตราพาเพลินมีโอกาสมาก็ถ่ายพี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันบรรยากาศลุยงานของ เอ่อทีมงานของส.เจริญทรัพย์ครับผม